และที่สำคัญมันคือเงินกู้ที่ต้องรู้จักใช้ ไม่ใช่แค่ดีใจที่ได้มา ซีซั่น สาม นี้เราจะไปด้วยกัน สิบ ตอนเต็ม จากบ้านมีทอนคืออะไร ไปจนถึงบทสรุปบ้านนี้มีทอนกับคอนโดทอนตัง ผมจะพาคุณเห็นทุกมุมของระบบสินเชื่อบ้านและคอนโด ตั้งแต่กลไกราคาประเมิน การคำนวณดอกเบี้ย จนถึงวิธีใช้เงินเหลือให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตจริง เพราะสุดท้ายแล้ว บ้านและคอนโดที่ดีไม่ได้แค่ให้ที่อยู่ แต่ให้โอกาสวางแผนชีวิตใหม่ แต่ก่อนจะเริ่มเข้าสู่ตอนต่อๆไป ผมอยากชวนคุณตั้งคำถามง่ายๆกับตัวเองครับ หนึ่ง ถ้าฉันได้บ้านหรือคอนโดที่มีเงินเหลือ ฉันจะใช้มันเพื่ออะไร สอง ฉันมีหนี้อะไรที่ควรจัดการก่อนหรือเปล่า สาม และถ้าได้เงินก้อนมา ฉันจะเลือกใช้มัน หรือให้มันใช้ฉัน เพราะเงินทอนที่คุณได้มาจะเป็นสิ่งเดียวกันเสมอครับ แต่มันจะกลายเป็นภาระหรือโอกาส ขึ้นอยู่กับแผนของคุณเอง ในซีซั่นนี้ คุณจะได้เรียนรู้ว่า บ้านเงินเหลือไม่ใช่เรื่องของดวง คอนโดเงินเหลือไม่ใช่เรื่องของโปรโมชั่น แต่ทั้งหมดคือเรื่องของข้อมูล การวางแผน และวินัยทางการเงิน และเมื่อคุณเข้าใจหลักการเหล่านี้ คุณจะรู้ว่าการกู้บ้านไม่ใช่จุดเริ่มต้นของหนี้ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางการเงินได้เหมือนกัน เพราะทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับ ขอแค่เราเข้าใจระบบมากพอที่จะใช้มันเป็น ไม่ใช่ให้มันใช้เรา ถ้าคุณพร้อมแล้ว ซีซั่นนี้เราจะไปด้วยกันกับ สิบ ตอนเต็มของบ้านนี้มีทอนกับคอนโดทอนตังและผมอยากให้คุณพิมพ์คำว่าพร้อมรีเซ็ตชีวิตใต้คลิปนี้ด้วยครับ เพื่อบอกตัวเองว่าคุณกำลังจะเริ่มต้นเส้นทางทางการเงินบทใหม่ที่เข้าใจมากขึ้น และถ้าคุณอยากให้ผมและทีมช่วยวิเคราะห์เครดิต ดูโอกาสกู้บ้านหรือคอนโด พร้อมวางแผนเงินเหลือให้คุ้มค่า ทักแชทแอดนายธนาคาร แล้วพิมพ์คำว่ารีเซ็ตชีวิตครับ บ้านที่ดีอาจไม่ได้ให้แค่ที่อยู่ แต่อาจให้โอกาสเริ่มต้นใหม่ พบกันตอนต่อไปกับ อี พี หนึ่ง บ้านนี้มีทอนคืออะไร ในรายการชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะกับผมอาจารย์ทัศน์นายธนาคารประจำบ้าน